แนะนำตัวหน่อยครับมุมแดงครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเพชรนพเก้าเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ส่วนน้ำเงินครับ
เด่นผู้ไทยเกียรติหมู่เก้าครับ
ครับนี่เป็นคู่รองในช่วงแรกนะศึกเพชรยินดีทาง True for You นะครับเพชรนพเก้าครับเป็นไงการเตรียมตัวไฟต์นี้เนี่ยเรากลับมาซ้อมกี่วัน
กลับมาซ้อมได้สามอาทิตย์กว่าครับ
ครับซ้อมอยู่ที่
ค่ายเพชรยินดีครับ
อ่า ร่างกายสมบูรณ์นะ มีใครเป็นคู่ปล้ำบ้าง
มีพวกราชสิงห์มีพวกลุงกิจครับ
ครับ ก็หลายคนอยู่เหมือนกันรุ่งกิจนี่ก็ถือว่ามวยแถวหน้าเลยนะครับ
ครับหลาย ครับ
น้ำหนักตัวมาสอบได้เท่าไหร่เพชรนพเก้า
สอบได้ร้อยสามสิบสามสิบห้าครับ
ครับลดเท่าไหร่
สองปอนด์ครับ
สองปอนด์วันนี้ต่อยร้อยสามสามเท่ากันไม่มีคนต่อนะ
ครับ
ผลงานล่าสุดต่อยกับใครไว้
ต่อยเพชรเมืองสี่ไว้ครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นแพ้ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสามสามครับ
อ๋อ น้ำหนักจะร้อยสามสามนะครับ ยังไงวันนั้นมันแพ้ลูกไหน
วันนั้นร่างกายไม่ดีด้วยครับ
อ่าแล้วว่าฝีมือจังหวะเราเป็นรอง
ก็ก็ฝีมือดีด้วยครับ
ครับเขาไวกว่าเนอะนะครับ
ครับ ครับเอาไว้
แต่ว่าร่างกายไฟต์นี้โอเคสมบูรณ์
ครับไฟต์นี้ดีครับ
แล้วคู่ชกเป็นไงบ้างเขาก็เป็นมวยประเภทครบเครื่องเลยอ่ะมีนอกมีใน
ครับ ก็แข็งแรงดีครับ
ครับเราวางแผนไว้ยังไง
ก็วันนี้ยืนสู้ครับก็มาสู้เต็มที่ครับ
ครับ อ่า นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามปีครับ
จากจังหวัด
มหาสารคามครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบห้าครับ
อ่า พูดกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วันนี้ผมมาเต็มที่ครับ
โอเค นี่เพชรนพเก้าหรือนพเก้าสีเจพินเดิมนะ
ครับ
โอเค ขอบคุณครับรถสองปอนด์วันนี้ อ่าไปดูคู่ชกกันบ้าง
ทำไปน้อง น้องไปรถ
ครับไปรถเลยก็ได้ครับครับ
ครับ
เด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าหรือ MC77 การเตรียมตัวไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ครับ ประมาณกี่วันครับ
ครับผม ประมาณยี่สิบวัน
ยี่สิบวันสามอาทิตย์เต็มสูบเลยนะครับในเกียรติหมู่เก้ามีใครช่วยปล้ำบ้าง
ครับ ครับ ก็มีพี่เพชรพนมรุ้งครับมีพี่ซุปเปอร์เล็กมีน้องๆ
ครับ อ่า
ครับผมผัดกัน
หลายคนเลยเนอะน้ำหนักตัววันนี้มาเท่าไหร่ครับสอบ
เกินจุดหนึ่ง
เกิดเท่าไหร่นะ
จุดหนึ่งครับ
โอ้สบายเลยแทบจะไม่ต้องลดเลยนะ
ครับผม
ยืดเส้นยืดสายเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็พอดีพิกัดละ ผลงานล่าสุดเป็นไง
ก็ชนะปานเพชรครับที่รังสิต
ครับ เดือนที่แล้วปะ
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสามสามครับ
อ่า แสดงว่าน้ำหนักนี้ก็โอเค เป็นน้ำหนักเก่งเราเลย
ครับผม
นะครับ ร่างกายทุกอย่างสมบูรณ์
สมบูรณ์ครับผม
แล้วคู่ชกเคยดูไหมเป็นนพเก้าเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เคยดูครับผม ก็มีฝีมือครับ
ครับ
ลูกเตะครับ
มีแข้งเป็นอาวุธหลัก แล้วก็ฝีมือจุกจิกรวดเร็วเนาะ
ครับผม ครับ
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่สิบสี่ปีครับ
จากจังหวัด
อุดรธานีครับ
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมกี่กิโล
ประมาณหกสิบหกกิโล
อ่า
ครับผม
ลดไฟนี้ก็สามสี่โล
ประมาณห้าโล
อ๋อห้าโลกว่า
ห้า
นะครับ อ่าฝากแฟนมวย FC ของเราหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้อง FC ด้วยครับไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ แล้วก็ฝากคู่เอกด้วยครับ
ครับเอาวันนี้เกียรติหมู่เก้ามาสองคนเนาะ
ครับผม มา มาสองคนครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
เออ.